ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 10 นะครับ จะมาแนะนำวิธีการสร้างเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ หรือว่า Rubric นะครับ สร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเกณฑ์การให้คะแนนก่อนนะครับ ว่านักเรียนจะทำคะแนนได้มากในส่วนไหน หัวข้อไหนจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง ถึงจะได้คะแนนมากที่สุดนะครับ ทีนี้หลังจากที่เด็กส่งงานกลับมาแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเกณฑ์การให้คะแนนที่เราได้กำหนดหรือสร้างไปนะครับ คุณครูก็ยังสามารถคลิกเพื่อให้คะแนนจาก Rubric ตามนั้นได้เลยนะครับ วิธีการนะครับให้คุณครูไปที่ห้องที่คุณครูจะสร้างเกณฑ์การให้คะแนนก่อนนะครับ จากนั้นในส่วนของด้านบนนะครับ ให้คลิกที่ Classwork แล้วกดปุ่ม Create สีดำตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น Assignment ในงานนี้นะครับผมจะจำลองว่าผมจะให้เด็กทำงานลงใน Google Doc นะครับ โดยที่เป็นการเขียนเรียงความนะครับในส่วนของ Topic ผมก็จะเขียนว่างานการเขียนรายงานนะครับ แล้วผมก็บอกว่าเรื่องผมก็ใส่ไปว่าเรื่องอะไรนะครับ เด็กจะได้ทราบคำสั่งนะครับ ให้นักเรียน เปิดไฟล์ เกณฑ์ การให้คะแนนนะครับ หรือ Rubric และศึกษา การให้คะแนนในหัวข้อต่างๆนะครับ ว่าจะสามารถทำคะแนนได้จากส่วนไหนได้บ้างนะครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนเปิดไฟล์ Google Doc ด้านล่าง เพื่อเขียนรายงานส่ง เมื่อทำเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Turn in นะครับ โอเค ทีนี้ Rubric ของเราเนี่ยจะมีเกณฑ์การให้คะแนนยังไงบ้างนะครับ คุณครูก็จะต้องเตรียม Rubric เอาไว้ก่อนนะครับผมก็จะมี Rubric เนี่ยเตรียมเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือหน้าตาแบบนี้นะครับ ผมเตรียมประมาณนี้ ผมก็จะทำการสร้าง Rubric นะครับ วิธีการสร้าง Rubric เนี่ยนะครับ ก็ให้เรามาที่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ที่ด้านขวา ส่วนอื่นๆนะครับผมลืมอธิบาย ส่วนอื่นๆนะครับ ผมบอกว่างานนี้จะให้เด็กทำในทุกๆคนเลยนะครับ ให้ทุกๆคนทำเป็นงานเดี่ยวของตัวเองนะครับผมก็บอกว่าติ๊กเป็นนักเรียนทุกคนนะครับ คะแนนผมให้เป็น100คะแนนนะครับกำหนดวันส่งไหมนะครับกำหนดวันส่งไหมผมกำหนดบอกว่าส่งสิ้นเดือน จะให้ไอ้เจ้าโพสต์อันนี้นะครับ ไปปรากฏอยู่ใน topic ที่เราได้สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ ที่เราเรียนรู้กันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ หรือไม่นะครับเราก็เลือกไปนะครับ จากนั้นเราก็สร้าง Rubric นะครับ โอเค วิธีการสร้าง Rubric นะครับ เราก็คลิกที่คำว่า Rubric นะครับ ถ้าเรามี Rubric อยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แล้วเราเคย Export ออกไปเป็น Google Sheet นะครับ เตรียมเอาไว้แล้ว หรือเราไปแก้ไขจัดไฟล์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถ Import เข้ามาได้เลยนะครับ หรือในกรณีที่คุณครูเคยทำ Rubric เอาไว้แล้วกับ Assignment อื่นนะครับ เราสามารถไป reuse นะครับ หรือใช้ซ้ำ นะครับของ Rubric นั้นๆเนี่ยดึงเข้ามาใช้กับ อันนี้นะครับจากเจ้างานอันนี้ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ ผมก็จะทำการสร้างนะครับ create Rubric นะครับ กด 1 ครั้ง โอเค ก็จะได้มานะครับเป็นแบบนี้ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ เป็นส่วนของการให้คะแนนนะครับ ถ้าผมบอกว่าไอ้เจ้างานนี้ไม่มีสกอร์นะครับ ไม่มีสกอร์ก็คือไม่คิดคะแนนมันจะไม่มีคะแนนเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่เผอิญงานเนี้ยผมอยากจะให้มีการคิดคะแนนด้วย ผมก็จะต้องติ๊กตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นการให้คะแนน โอเค ทีนี้จาก Rubric ที่เรามีตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ไอ้เจ้าตรงนี้นะครับ criteria เนี่ยนะครับ ผมก็คือเอาตรงนี้มาใส่ครับ Criteria แรกนะครับ เราจะพิจารณาจากชื่อเรื่องนะครับวางไปนะครับ อันถัดไปนะครับ description นะครับ ก็คือคำบรรยายของไอ้เจ้าชื่อเรื่องนี่แหละนะครับ ผมก็จะบอกว่า โอเค ชื่อเรื่องมีความน่าสนใจ นะครับ ชื่อเรื่องเนี่ยต้องมีความน่าสนใจ ทีนี้อันถัดมานะครับ คะแนนตรงนี้นะครับ เราจะต้องบอกระบบให้ทราบก่อนว่า อันที่อยู่ซ้ายสุดเนี่ยตรงนี้นะครับ พอเราสร้างอันใหม่เนี่ยมันจะไปปรากฏตรงนี้ไปเรื่อยๆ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 นะครับ เราต้องบอกระบบว่าอันที่อยู่ซ้ายสุดเนี่ยเป็นคะแนนที่มากที่สุด หรือคะแนนที่น้อยที่สุดนะครับ เราต้องบอกตรงนี้ครับ ถ้าเราเลือกอันบนนะครับ ascending นะครับ มันจะเรียงว่าอันเนี้ยคือคะแนนที่น้อยที่สุดไปมากสุดนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะทำให้เหมือนกับ Rubric ที่ผมได้ทำมาตรงนี้นะครับ คือผมบอกว่าคะแนนมากสุดเนี่ยให้อยู่ซ้ายมือ โอเค ผมก็จะบอกว่าตรงนี้ คะแนนมากสุดอยู่ซ้ายมือ คะแนนแรกที่เราจะพิจารณามากสุดก็คือ 4 คะแนนนะครับ จากนั้นในส่วนของระดับนะครับ ผมก็บอกว่ามากที่สุดนะครับ มากที่สุด มากที่สุดนี่คือพิจารณาจากอะไรล่ะ พิจารณาจากผมขอ copy เลยนะครับ ก็คือความทันสมัยนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมกับเนื้อหาผมวางไว้แบบนี้ โอเค เพิ่ม ข้อย่อยนะครับ อันนี้ได้ 3 คะแนนนะครับ 3 คะแนนนี่คืออะไรล่ะ ก็คือระดับมากนะครับ โอเค copy เลย วางไปนะครับ ระดับถัดไป อันนี้ 2 คะแนน โอเค วางนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ปานกลางนะครับ ถัดไป ได้ 1 คะแนน ทำแบบไหนล่ะถึงได้ 1 คะแนน ก็คือไม่เกี่ยวข้องกับสาระที่เรียนเลยนะครับ หรือว่าไม่เกี่ยวกับเนื้อความเนื้ออะไรนะ หัวข้อที่ให้ไปเลยนะครับ อันนี้คือน้อย อีกอันนึงนะครับ ก็คือ 0 ก็คือ น้อยที่สุด ไม่มีข้อมูลเพียงพอต่อการตัดสินใจนะครับ อาจจะลืมสร้างหัวข้อมานะครับ ลืมตั้งชื่อเรื่องอะไรเงี้ยนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่ม criteria เพิ่มนะครับ แล้วก็ add ตรงนี้ครับ add a criterion นะครับ คลิกเพิ่มเข้าไป จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้นั่นเอง ส่วนของ สิ่งที่เราจะพิจารณาหัวข้อหลักนะครับ ก็คือพิจารณาเนื้อหานะครับ คำขยายความของเนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ ก็บอกว่า ความถูกต้องและความสมบูรณ์ของเนื้อหาไงนะครับ ที่เราจะพิจารณา อันนี้เราก็บอกว่า 4 โอเค จากนั้น ตรงนี้เราก็บอกว่า copy มาเลย อันนี้ level นะครับ ก็คือ มากที่สุด โอเค กดบวกนะครับ เราก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ rubric ที่เราได้ดีไซน์ที่เราได้ออกแบบเอาไว้ล่วงหน้านะครับ เราก็กรอกลงไปตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะขอกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ข้อก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับ ผมกรอกข้อมูลได้ครบทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้ง 4 หัวข้อนะครับ ตามที่ผมได้ดีไซน์ไว้นะครับ ด้านนี้ 1 2 3 4 นะครับอันนี้ก็คือ 1 2 นะครับ 3 และ 4 นะครับ ทีนี้ในส่วนของไอ้เจ้าข้อตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ อย่างเช่นข้อตรงนี้นะครับ เราอยากจะ Copy ลงไปด้านล่างนะครับ เป็น criteria อันใหม่นะครับ เราสามารถทำได้โดยการคลิกที่ตรงนี้นะครับ จุด 3 จุด นะครับ แล้วเราก็กด duplicate นะครับสมมติผมลองกด duplicate เล่นๆดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ให้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ จากข้างบนมาข้างล่างนะครับ ทีนี้มันเหมือนกันใช่ไหมครับ ผมว่าเอ้ยไม่เอานะครับ เราอยากจะลบทิ้งก็สามารถลบได้นะครับ กด delete ไปนะครับ กด delete ปึ๊บ โอเค หายไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะขยับล่ะ เราอยากจะขยับไอ้เจ้า criteria เนี้ยขึ้นไปอยู่ด้านบนทำยังไงนะครับทำได้ครับโดยการคลิกที่จุด 3 จุดเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็บอกว่าให้ move criterion up นะครับ ก็คือมันจะย้ายอันเนี้ยขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วถ้าอันที่อยู่ข้างบนล่ะ เราก็ลองจิ้มดูนะครับ มันก็บอกว่าสามารถเลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนลงได้ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ ถ้าผมเลื่อนไปด้านบนสุดเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีจุด 3 จุดอีกเป็นหัวข้อใหญ่ของไอ้เจ้า Rubric ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ลองคลิกไปนะครับ มันจะมีให้ลบ ก็คือเราบอกว่าเปลี่ยนใจละ เราไม่อยากจะทำ Rubric นี้ละ เราลบทิ้งได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการเซฟนะครับ ผมกดปุ่มเซฟ1ครั้งปึ๊บ มันก็จะสร้าง rubric ขึ้นมาให้เราตรงนี้นะครับ ทีนี้ไอ้เจ้า rubric ตรงนี้เนี่ยเราสามารถแก้ไขยังไงได้อีกกรณีที่เราเซฟไปแล้วนะครับ วิธีการก็คือเปิด assignment นั้นๆมานะครับ จากนั้นคลิกที่ rubric ตรงนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บ สังเกตว่าเราสามารถลบได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้แล้วกดลบ แต่สังเกตไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากคำสั่งลบแล้วเนี่ยมันจะมีเพิ่มมาให้อีก 2คำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่งแก้ไขกับคำสั่ง export ถ้าสมมุติเรายังไม่ได้ทำการเซฟนะครับ เราจะแก้ไขไม่ได้นะครับ แล้วเราก็จะ export ไม่ได้ วิธีการนะครับ เราก็กดปุ่มแก้ไข มันก็จะให้เรากลับเข้าไปแก้ไขงานได้อีกนะครับ หรือ งานนี้เราอยากจะเก็บเอาไว้เป็นต้นแบบนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ถ้าสมมุติว่าเราสร้าง assignment ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นการเขียนรายงานเหมือนกันนะครับ เขียนเรียงความเหมือนกัน เราก็ไป import ไอ้เจ้า Rubric จากไฟล์ที่เราส่งออกไปนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ วิธีการนะครับก็คือคลิกที่ตรงนี้ นะครับ จากนั้นกดปุ่ม export ออกไปนะครับ มันก็จะทำการสร้างไฟล์ให้นะครับ ตอนนี้มันกำลัง export นะครับ สร้างให้เรา สร้างเสร็จแล้วนะครับ เรากด view ดูนะครับปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะได้เป็นไฟล์ลักษณะนี้ขึ้นมา เก็บเอาไว้อยู่ในโฟลเดอร์ของ Classroom ใน Google Drive นะครับ ในโฟลเดอร์ที่มันจะสร้างขึ้นมาให้ก็คือ Rubric ทีนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าไอ้เจ้าไฟล์นี้เราจะเก็บเอาไว้ ปรับปรุงได้นะครับ กรณีที่เราอยากจะเพิ่มข้อเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยนะครับ เราก็สามารถ Copy หรือว่าแก้ไขในนี้ได้เลยนะครับหรือว่าลองดูนิดนึงนะครับว่า มันคืออะไรบ้างนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับก็คือ หัวเรื่องนะครับ หัวเรื่องของ Rubric นั้นๆนะครับ ก็คือนี่เองนะครับ ชื่อเรื่องนะครับ อันถัดมาก็คือเป็น description ของไอ้เจ้า topic อันนี้นะครับ ก็คือความน่าสนใจนี่คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติอยากจะแก้คะแนนเราก็ไปแก้คะแนนตรงนี้ แก้คะแนนตรงนี้ได้เลยนะครับคำว่ามากที่สุดมากมากปานกลางอะไรพวกนี้เราแก้ในนี้ได้เลยนะครับ หรือ กรณีที่เราอยากจะมีข้อ Rubric ที่มากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับในการพิจารณามากขึ้นเราก็สามารถ Copy นะครับลากข้อ Copy แล้วเราก็กดวางไปเลย นี่กดวางไปเห็นไหมครับ แล้วเราก็แก้ไขตรงนี้ได้เลย ทีนี้ตอนที่เราสร้าง Rubric เนี่ยมันก็จะมีให้ถามว่าเอ้ยคุณมีจะ import ไฟล์เข้ามาเลยไหม เราก็มาเลือกไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวตอนหลังผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เห็นก่อนนะครับว่ามันสามารถส่งออกมาได้นะครับผมขอลบตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ โอเค ผมขอปิดไฟล์นี้ไปก่อนนะครับปึ๊บ กลับมาที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมขอปิดตรงนี้ไปนะครับ กลับมาที่งานของเราที่เราสร้าง Rubric ขึ้นมาให้เด็กเมื่อกี้นะครับ เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับ ต่อไปเราก็ต้องสร้างงานนะครับเป็น Google Doc Google Doc นะครับ ให้เด็กทำงานลงในนั้นนะครับ วิธีการก็คือกด create นะครับ แล้วเราก็กด Doc เหมือนเดิมมันก็จะสร้างไฟล์เปล่าๆให้เรา 1 อันนะครับ เราก็บอกว่าไฟล์นี้เนี่ยที่จะส่งให้เด็กเนี่ย ให้ชื่อว่า งาน การเขียน รายงานเขียน เรียงความนะครับ เรื่อง อะไรก็ว่าไปนะครับ จากนั้นคุณครูก็จัดฟอร์มตรงนี้นะครับพิมพ์รายละเอียดนะครับว่าให้เด็กกรอกชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นสคถ้าต้องการนะครับแล้วก็อาจจะเว้นช่องเอาไว้ให้เด็กเขียนหรือจะใส่คำแนะนำเพิ่มเติมอื่นๆนะครับว่าเด็กควรทำอะไรยังไงต่อบ้างนะครับ จากนั้นเราเตรียมไฟล์เสร็จแล้วนะครับเรากดปิดด้านบนตรงนี้ไปนะครับปิดปุ๊บเราก็จะได้ไฟล์นี้มาโอเค อย่าลืมนะครับก่อนที่จะส่งให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าเราจะให้เด็กเนี่ยทำงาน ผมจะเลือกให้เด็กทำงานเป็นของใครของมันนะครับผมก็จะเลือกอันล่างว่า make a copy for each student นะครับเด็กแต่ละคนจะได้ไฟล์อันนี้แยกต่างหากเป็นของใครของมันโอเค ผมกดอันนี้ปึ๊บนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราลองกดส่งนะครับให้เด็กดู ผมกดส่งนะครับ assign ปึ๊บ ส่งไปแล้วทีนี้ของเด็กจะเห็นยังไงบ้างนะครับขอให้ไปดูที่หน้าจอของเด็กนักเรียนนะครับหน้าจอนี้ หน้าจอนี้เด็กนักเรียนก็คลิกเข้าไปที่ห้องของตัวเองนะครับในวิชานั้นๆจากนั้นเข้าไปที่ classwork นะครับเขาก็จะเห็นว่าอ้าวมีงานใหม่เข้ามา1อัน เขาก็คลิกเข้าไปนะครับผมขอเปิดหน้าจอของเด็กใหญ่เต็มจอนะครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บเด็กเห็นคำสั่งนะครับบอกให้นักเรียนเปิดไฟล์เกณฑ์การให้คะแนน Rubric ก็คืออันนี้นะครับเด็กเปิดดูปุ๊บนะครับเด็กก็จะเห็นว่าอ๋อเกณฑ์การให้คะแนนของงานนี้ก็คืออะไร พิจารณาอะไรบ้างนะครับก็คือชื่อเรื่องอ๋อต้องมีความน่าสนใจเนาะ อ๋อต้องมีความน่าสนใจและทันสมัยเหมาะสมกับเนื้อหาโอเคถึงจะได้4คะแนน ถ้าทำแบบนี้ได้3คะแนนเด็กก็จะศึกษาจากตรงนี้ว่าเขาได้จะต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้คะแนนมากที่สุดนะครับเด็กเข้าใจแล้วปิดหน้าจอนี้ไป จากนั้นเด็กก็เปิดงานนะครับเพราะว่าคุณครูบอกว่าให้เปิดไฟล์ Google Doc ด้านล่างเปิดไฟล์ขึ้นมา เด็กก็ทำการ กรอกข้อมูลนะครับของตัวเองไปก็ทำงานของตัวเองไปนะครับกรอกไปเรื่อยๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดส่ง กดส่งงานกลับมาให้คุณครูใช่ไหมครับคุณครูบอกให้กด turn in ปึ๊บกดส่งงาน ระบบก็จะถามย้ำอีกครั้งนะครับว่าจะส่งงานนี้จริงๆใช่ไหมก็กด confirm ไปนะครับยืนยัน เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับลองกลับไปที่หน้าจอของคุณครูนะครับนี่หน้าจอของคุณครูตรงนี้นะครับคุณครูก็เข้าไปตรวจงานเด็กนะครับ ลองเข้าไปดูซิมีเด็กคนไหนทำมาบ้างหรือยัง โอเคเด็กทั้งหมดมี4คนนะครับ เหลือ3คนที่ยังไม่ส่งนะครับแล้วก็ส่งมาแล้ว1คนนะครับลองเข้าไปดูซิเขาทำงานอะไรมาบ้าง พอคลิกเข้าไปดูนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะพิจารณาตรงนี้นะครับ ให้มันแสดง เด็กที่ส่งนะครับ หรือจะให้พิจารณาเด็กที่ยังไม่ส่งอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลือกได้ โอเค ผมบอกว่าให้เอาเฉพาะเด็กที่ส่งแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะคลิกเข้าไปดูงานของเด็กคนนี้นะครับปึ๊บ ขอเปิดใหญ่เต็มหน้าจอนะครับ พอเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นงานของเด็กนักเรียน เหมือนเดิม คุณครูอาจจะอ่านแล้วคุณครูบอกว่าเอ้ย ตรงนี้ดีจังนะครับ เราก็จะคอมเมนต์เราก็กดคอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ว่าไปก็ได้นะครับ ให้คำแนะนำไป หรือพอคุณครูอ่านจนจบปุ๊บคุณครูอยากจะให้คะแนนนะครับ นี่ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็คือพอเรากดชื่อเรื่องตรงนี้ปุ๊บเกณฑ์ที่เราจะให้ชื่อเรื่องเนี่ยมันมี4คะแนนใช่ไหมครับ เราก็พิจารณาว่าเด็กคนนี้ตั้งชื่อเรื่องมาดีมากเลยนะครับ เราก็ให้เขา4คะแนนเราก็ติ๊กเลยครับ กดปึ๊ก เขาได้ไป4คะแนนแล้วในหัวข้อนี้ จากนั้นในหัวข้อถัดไปเนื้อหานะครับ เนื้อหาอ๋อ ก็โอเคนะปานกลางก็ให้ปานกลางไปนะครับ เลื่อนลงมา การลำดับใจความนะครับเป็นไงบ้าง ก็ปานกลางนะก็ติ๊กไปนะครับ ติ๊กไปให้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมบอกว่าสมมุติว่าดีที่สุดแล้วกันนะครับ พอติ๊กไปเสร็จเรียบร้อย คุณครูจะสังเกตว่าตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เด็ก เนี่ยทั้งหมดเนี่ย มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 16 คะแนนนะครับ เด็กก็จะได้คะแนนไป 12 คะแนน เด็กได้คะแนนไป 12 คะแนน จำได้ไหมครับ จากด้านนอกที่เราได้สร้างassignment ไว้นะครับ เราบอกว่างานนี้ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ 100 คะแนนถูกไหมครับ 100 คะแนน แต่งานตรงนี้คะแนนเต็มมันคือ 16 นะครับ ระบบจะแปลงเป็น 100 ให้อัตโนมัติ ตรงนี้เห็นไหมครับ แปลงให้เป็น 100 อัตโนมัติ และไอ้เจ้า 12 คะแนนเนี่ยก็แปลงเป็นคะแนนที่เด็กควรจะได้ในเต็ม100ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ส่งงานนี้ ส่งกลับไปให้เด็กนะครับ ว่าเราตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ส่งกลับไปกด return ปึ๊บ จะส่งกลับไปใช่ไหมคะแนนตามนี้นะ ถูกแน่นอนนะเราก็กด confirm ไปนะครับ จากนั้นไปดูของหน้าจอเด็กนะครับผมขอย่อหน้าต่างของครูลงนะครับ ด้านนี้เป็นหน้าจอของเด็กนักเรียนนะครับ ถ้านักเรียนเปิดดูเนี่ยปุ๊บเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยงานเขานี่ไงคุณครูตรวจให้ละ โอเค จาก 16 คะแนนเต็มเนี่ยตรงนี้นะครับในคะแนนดิบเนี่ยเขาได้มา 12 คะแนน แล้วเขาก็ได้ 75 คะแนนเต็ม100โอเคเลยนะครับ ถ้าเขาไม่พอใจนะครับเขาอยากจะแก้ไขนะครับเราก็ ส่งกลับไปแก้ไขได้นะครับ resubmit ส่งกลับไปใหม่ เข้าไปแก้ไข ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติเราบอกว่าไม่ได้ละ เราไม่ให้เด็กแก้ไขอะไรได้นะครับ เราก็ไม่ตรวจงาน พอเขาส่งกลับมาใหม่เราก็อาจจะไม่ตรวจนั้นละเราก็ถือคะแนนเดิมไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ในการใช้ Rubric ทีนี้กรณีที่ถ้าคุณครูนะครับ ผมขอปิดหน้าจอนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าคุณครูเกิดจะอยากจะสั่งงานเด็กใหม่นะครับ แล้วก็เป็น งานคล้ายๆเดิมนะครับ เราอาจอยากจะใช้ Rubric เดิมทำไงนะครับ วิธีการเหมือนเดิมครับ ด้านบนตรงนี้ไปที่ classwork นะครับ จากนั้นให้สร้างงานขึ้นมาก่อนนะครับ create Assignment นะครับ ทีนี้ในส่วนของ Rubric ตรงนี้เนี่ยนะครับ พอเรากดบวก นะครับ ผมเติมหัวข้ออะไรไปก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มีอะไรบางอย่างตรงนี้นะครับ เป็น หัวงานนะครับ เราก็กำหนดนะครับ ตรงนี้นะครับ Rubric กดบวกนะครับ เราอยากจะใช้ Rubric เดิมนะครับ เราก็บอกว่าเรา reuse นะครับ จากงานเดิม ถ้าเราเคยทำเอาไว้กับห้องไหนนะครับไอ้เจ้า Rubric นั้นนะครับ เราก็ไปเลือกห้องให้ถูกต้องก่อนนะครับ มันก็จะมี Rubric เดิมขึ้นมาเห็นไหมครับ อันนี้ กรณีที่เป็นงานรายงานเหมือนกันเราอยากใช้ Rubric เดิมแล้วก็จิ้มตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกมา มันก็จะใช้ Rubric เดิมได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคีย์ใหม่แล้วนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เราอาจจะ import ไฟล์นะครับของ Rubric ที่เราได้ export ออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยกลับเข้ามาเลยก็ได้นะครับผมขอ delete อันนี้ทิ้งนะครับผมกดกากบาทตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าให้ลบทิ้งไปนะครับไอ้เจ้าไฟล์ที่เราได้ export เอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีการนะครับอันนี้ผมพักอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมขอเซฟเป็น draft ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อนะครับไอ้เจ้าไฟล์นั้นนะครับที่เรา export ออกไปมันจะไปอยู่ที่ตรงนี้ครับ มาที่ Google Application ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ Drive นะครับ จากนั้นให้ไปที่ My Drive นะครับ งานทุกอย่างจะอยู่ใน My Drive นะครับ จะเห็นโฟลเดอร์ที่ระบบสร้างไว้ก็คือ Classroom นะครับ เข้าไปในนี้นะครับ จากนั้นจะเจอตัวนี้ครับ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Rubric Export นะครับExport แล้วก็จะเจอไฟล์ที่เราได้ Export เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นไฟล์ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้หน้าตาแบบนี้ เราอยากจะปรับแก้ข้อความแก้ไขอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเราอยากจะเพิ่ม criteria เพิ่มลงไปก็ได้นะครับอย่างเช่นผมทำการ copy ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ทำการเลือก copy นะครับ แล้วผมบอกว่าผมจะมี criteria เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือตรงนี้ผมบอกว่าให้เป็นพิจารณาเกี่ยวกับ ส่งตรงเวลาแล้วกันนะครับ ส่งงานตรงเวลา ตรงนี้ผมก็อาจจะเขียนรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรก็ว่าไปนะครับผมขอใส่เป็น ดาวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว จากนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับคำอธิบายนะครับ ผมก็จะใส่ดาวๆไปผมขอ copy เลย นะครับวางตรงนี้ปึ๊บ เรียบร้อย มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาได้ เราแก้ไขตรงนี้ได้ แก้ไขคะแนนได้นะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับออกไปนะครับ ผมขอปิด อันนี้ไปก่อนนะครับ ด้านบนกดปิดไปก่อนนะครับ ปิดอันนี้ไปนะครับ กลับมาที่งานของเรานะครับ ผมกลับมาที่ draft นะครับ ตัวนี้นะครับที่เรา draft เอาไว้เมื่อสักครู่เก็บเอาไว้ ผมกดแก้ไขนะครับ assignment อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นในส่วนของ Rubric ตรงนี้ครับ ให้คลิกที่ Rubric นะครับ เราเลือกเป็น import from sheet แทน จากนั้นให้เราไปที่ My Drive นะครับ ทุกอย่างอยู่ใน My Drive เข้าไปที่ Classroom เข้าไปที่ Rubric Export เมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นเลือกไฟล์ที่เราได้ทำเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ ที่แก้ไขแล้วกด add เข้ามา Rubric ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็ตรวจสอบครับว่าโอเคถูกต้องไหมนะครับข้อสุดท้ายเนี่ยเราเพิ่มว่าเรื่องของตรงต่อเวลาเข้าไปเห็นไหมครับทุกอย่างเราแก้ไขแล้วมันก็มาปรากฏตรงนี้ถ้าทุกอย่างโอเคเรียบร้อยนะครับเราก็กด save ปึ๊บ เพียงเท่านี้เห็นไหมครับคะแนนก็จะอัปเดตขึ้นมาให้ด้วยจากเมื่อกี้มี16คะแนนใช่ไหมครับมี4ข้อตอนนี้ก็คือเป็น5ข้อนะครับก็จะเป็น20คะแนนแล้วเราก็จะได้ Rubric จากเดิมนะครับที่เราได้ Export ไปก่อนหน้านี้ดึงเข้ามาใช้งานได้เลยครับทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการสร้าง Rubric นะครับ